หัวกำลังสู
แล้วบุญทรงเฮือ
อืมอืม
เอาทายคนนี้ตี้
มามา สี่
ตี้เขาสิให้อยู่
สี่ เอา โอ้กล่องสัตว์เว้ยกล่องไอ้รถนี่ ยังสิแป้งกล่องตัวเองอยู่ กล่องตัว
ย่างไปน้ำข่อยเป็นสถานอยู่เที่ยงบ่ข่อยสิไปเอามาขาม หรือฐานน้ำเวสุพี เออ มู โตก คือมืดคือดำแท้ ปาด มารอให้รอหน้า ปุ่น เพิ่นเก็บ หานี่ นั่งทานี่ขอสิไปเอาอันนั้นเด้อ
อืม
อ่า อืม ถ่ายนี่ก่อนแล้วก็เสียจะถ่าย ถ่ายก่อน ยินบอก ใส่จักให้มื้อนี้ เขางามอยู่บ่
ตอนนั้นตัดว่านนี่
เขาบ่อยากเขาน้อยเนาะ เพราะว่าคนมาด
คนงานค่ะคนงาน
ซูมอะไรบ่คนงาน
หนึ่งคน โอ้ย น้ำได้ แน่นเพราะ
นั่นคือคนงาน
อะไรได้ขอจ้ะ
เพิ่นว่า แล้ววนทรงเฮือเพิ่นสิเกี่ยว
เรื่องพอดีนะอ่ะ
ไผเนี่ยมาตัด
เนี่ยไอ้นี่หัวไอ้เก่ง ของไม่กิน ไอ้นี่ก็มาตัดซอยของเขา
โอ้
Why are you saying?
หือ
Why are you saying?
เอาถ่ายคนนี้
อ่ะ
ถ่ายสีแจ้งๆเด้อเห็นคน งามๆแน่
โอเค อ่ะ
แจ้งงามบ่ด่ะ
อ่ะ
โอ้ยงามบ่เป็นหยัง มามา ข่อยสิไปเอามะขาม
เออ
เออ นี่ฝนสิตกพาข่อยอยู่นี่ได้
เออ
ยินบ่ล่ะ
เออ
มา
อ่ะ